การประชุมสภานิติบัญญัติแห่งชาติวันนี้เป็นการแถลงเปิดสำนวนและแถลงโต้แย้งข้อกล่าวหาของคู่ความกรณีถอดถอนอดีตสวออกจากตำแหน่งจำนวน 38 คน หลังร่วมแก้ไขร่างรัฐธรรมนูญปี 2550 เกี่ยวกับที่มาของสมาชิกวุฒิสภา นายวิชัยวิวิตเสวีกรรมการสำนักงานคณะกรรมการป้องกันและปราบปรามการทุจริตแห่งชาติหรือปปช.แถลงเปิดสำนวนว่าปปช.มีอำนาจเสนอสภานิติบัญญัติแห่งชาติถอดถอนอดีตสมาชิกวุฒิสภา 38 คน ซึ่งส่อจงใจใช้อำนาจหน้าที่ขัดต่อกฎหมายปปช.โดยการไต่สวนแบ่งข้อกล่าวหาออกเป็น 3 กลุ่ม คือร่วมเสนอชื่อในการ เสนอยตินะครับร่างแก้ไขเพิ่มเติมรัฐธรรมนูญที่เสนอโดยนายอุดมเดชรัตนเสถียรอดีตสสพรรคเพื่อไทยและพวก กลุ่มที่ 2 ร่วมให้ความเห็นชอบลงมติในวาระใดวาระหนึ่ง และสุดท้ายร่วมลงชื่อเสนอร่างรัฐธรรมนูญและร่วมลงมติให้ความเห็นชอบ จากนั้นอดีตสวหลายคนได้แถลงโต้แย้งปฏิเสธข้อกล่าวหาของปปช.โดยนายดิเรกถึงฝั่งอดีตสวยืนยันว่าไม่มีเจตนาล้มล้างการปกครอง ซึ่งการยื่นเสนอแก้ไขรัฐธรรมนูญที่มาสวจากการเลือกตั้งนั้นเป็นไปตามหน้าที่และมาตรา 291 วงเล็บ 1 ดังนั้นการดำเนินการดังกล่าวจึงไม่เป็นไปตามข้อกล่าวหา หลังเสร็จสิ้นการแถลงที่ประชุมตั้งคณะกรรมาธิการซักถาม 7 คน และให้สมาชิกสนช.ยื่นประเด็นคำถามภายในวันศุกร์นี้ เพื่อให้กรรมาธิการรวบรวมเป็นประเด็นซักถามในการประชุมนัดแรกวันที่ 5 มีนาคม